สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีกดเลข สิบ ยกกำลังนะครับ ของเครื่องคิดเลข Casio เอฟ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ เอ็ม เอส Edition ที่ สอง นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องกดเปิดเครื่องนะครับ กดที่ on นะครับ กด on ก็จะได้มันก็จะขึ้นศูนย์นะครับ เป็นหน่วยดีกรีนะครับ อันนี้เป็นหน่วยเบสิกก็จะเป็นหน่วยดีกรีทีนี้วิธีกด สิบ ยกกำลังก็มาที่ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นมันเป็นเมกะนะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าคำอุปสรรคอะไรสักอย่างทางวิทยาศาสตร์นี่ครับ เมกะก็คือ สิบ ยกกำลังหกใช่ไหมครับ ก็กดที่ตรงนี้นะครับ คูณ สิบ นะครับ ตรงนี้ สิบ นะครับ มันก็จะขึ้นคูณ สิบ นะครับ ถ้าเป็นเมกะก็ สิบ ยกกำลังหกเรากดตรง สิบ ยกกำลังตรงนี้ แล้วก็กดเลข หก ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น สิบ ยกกำลังหก แล้วก็กดเท่ากับตรงนี้นะครับ เห็นไหมว่ามันจะเท่ากับ หนึ่งล้านนะครับทุกคน ทีนี้ตัวอย่างถ้าเราต้องการกด ห้า กิโลนะครับ ห้า กิโลก็คือ ห้า คูณ สิบ ยกกำลังสามใช่ไหม ก็ตัวนี้นะครับ ห้า นะครับ กิโลก็คูณตัวนี้นะครับกด x สิบ สิบ ยกกำลังอะไรกิโลคือ สิบ ยกกำลังสามนะครับกดเลขสามตรงนี้นะครับ กดเลขสามเป็น สิบ ยกกำลังสามเท่ากับ อ่า มันก็จะเท่ากับ ห้าพัน แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีกด สิบ ยกกำลังง่ายๆของเครื่องคิดเลข Casio สามห้าศูนย์ เอฟ เอส Edition ที่สองนะครับ อย่าลืมปิดเครื่องหลังใช้เสร็จด้วยนะครับ ก็มาที่ชิปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาที่ เอ ซี ตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะดับนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน